สวัสดีครับกลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแปลกนิดนึง ปกติเนี่ยผมจะใช้จอยเล่นมาโดยตลอดเลยใช่ไหมเป็นสายจอยที่แท้ทรูเลยนะ เล่นจอยมามากกว่า 10 ปีแล้ว แต่วันนี้นะครับผมจะมาลองเล่นเมาส์ดูนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า มันมีความต่างกับการตอนใช้จอยขนาดไหนนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าไม่ใช่ว่าผมไม่มีพื้นฐาน เมาส์นะ ผมก็พอเล่นได้มีพื้นฐานอยู่บ้าง แต่อาจจะไม่ได้เล่นได้ดีเท่าใช้จอยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าหมู่หรือจะจ่า เอาละครับ มากันเลยดีกว่ากับ Q Confirm Shoot House นะครับ ก็ขอเล่นด่านเล็กๆก่อนนะ เนื่องจากว่า ขอทำให้ชินก่อนยังไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่เราใช้ปืนนี้ละกัน โอเค ก็จะเป็นการเล่นแบบที่แบบว่าไม่มี Aim Assist นะครับ คือปกติผมใช้จอยเนี่ยมันจะมี Aim Assist แต่พอมาอันนี้ก็คือไม่มี
Kill confirmed.
Aim Assist
Eliminate all hostiles in the area. Grab their tag.
ขึ้นมาออฟฟิศก่อนเลยนะครับ โอ้
We have taken the lead.
โอเค พอได้อยู่ พอได้อยู่ มีตัว โอ้โห คือรู้สึกได้เลยว่า learning curve เยอะกว่าใช้จอย ด้วยความที่จอยมันมี Aim Assist อะเนาะ ก็ต้องยอมรับตรงนี้ด้วย
We've lost the lead.
พอมันมี Aim Assist เนี่ย มันก็จะทำให้
We've secured the lead.
เวลาศัตรูมัน
UAV standing by.
เขาเรียกอะไรอะ strafe AD AD อะไรเงี้ย ถ้าเป็นเมาส์เนี่ยบางทีเราจะต้องมาเลื่อนนิ้วเลื่อนมือเอาเอง ต้องแม่นพอสมควรนะว่างั้น แต่พอมาเป็นจอยเนี่ยก็คือมันจะดูดนิดนึง เรียกได้ว่าดูดนิดนึงมันจะทำให้เราไม่แบบ เหมือนหลุดเป้าอะถ้าสมมติว่าเราล็อกได้เมื่อไหร่อะ แต่ ว่าต้องบอกก่อนเลยนะว่าไม่ได้โกง
Copy that. UAV is on station.
จอยมันไม่ได้โกงขนาดนั้น คือ ถ้าสมมติว่าศัตรูมัน AD AD เยอะหรืออะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดเหมือนกัน แต่ถ้าเมาส์เนี่ยคือเห็นป่ะเนี่ย ถ้าเป็นจอยยิงโดนไปแล้ว แต่ถ้าเป็นเมาส์เนี่ย ก็คือนั่นแหละ <laughs> ตามสภาพ ช็อตเมื่อกี้ถ้าผมใช้จอยผมเก็บไปแล้วนะ
UAV is being fuel. RTB at this time.
แต่จริงๆ คลิปนี้ไม่ได้จะมาเปรียบเทียบนะว่าอันไหนโกงกว่ากันหรืออะไร <laughs> คือแค่จะแบบมาแชร์ประสบการณ์นะว่าจากคนที่เล่นจอยมาตลอดเนี่ยแล้วมันเล่นเมาส์เป็นไง
Friendly UAV online.
จะเห็นได้ว่าช็อตเมื่อกี้ผมแม่งอะไรก็ไม่รู้ <laughs> คือแม่งเล็งยากจริงๆอ่ะ
UAV ready.
โอ้ยแต่นี่จินตนาการนะ ถ้าสมมติว่าเราใช้จอยที่มี Aim Assist อะก็คือใช้พวกอุปกรณ์ เขาเรียกอะไรวะพวกซิมอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นอุปกรณ์ต่อทำให้จอยมัน มี Aim Assist อะหรือว่าพวก Cronus Max อะไรเงี้ย เออพวกนั้นน่าจะโกงเลยแหละ คือนอกจากเราได้แบบ Aim Assist แล้วเรายังใช้จอยอีกต่างหาก เอ้ยเรายังใช้เมาส์อีกต่างหาก คือเมาส์ข้อดีของมันคือมันหันง่ายอะครับ มันไปซ้ายไปขวาอะไรง่าย ๆ แต่จอยอะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะมันจะมี sensitivity อะคือถ้าเราปรับ sensitivity ต่ำกว่าเราจะหันจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันใช้เวลา นะ แต่ว่าถ้าใครที่เล่น sensitivity สูงๆ บนจอยเนี่ยก็จะโอเคหน่อย แต่ว่ามันก็แลกมากับความที่แบบว่าความแม่นยำในการยิงระยะกลางหรือระยะไกลเนี่ยมันอาจจะต่ำลงนะครับ แต่อย่างผมเนี่ย ผมค่อนข้างชินแล้วเนาะ เอาเป็นว่าจาก first impression ผมนะ จากที่มาลอง เมาส์เนี่ย ผมรู้สึกได้ว่าคือเมาส์อะใช้ง่าย แต่ learning curve สูง learning curve อยู่ที่นี่หมายความว่า คือคุณจะให้คุณแม่นน่ะแม่นแบบแม่นจับวางอะมันสูง แต่จอยอะช่วงแรกๆอะจะค่อนข้างเงิบๆนิดนึง เพราะว่ามันหันยากอะไรเงี้ยใช้นิ้วโป้งอย่างเดียว แต่พอถึงจุดหนึ่งที่มันชินอะมันก็จะค่อนข้างดีเลย มันก็จะไม่ค่อยมี learning curve เรื่องการเล็ง เนี่ยดูดูดีเนี่ย โอ้โห มึงเป็นลิงเหรอ เนี่ยผมก็เลยต้องเล่นแคมป์เนี่ย ขออภัยคุณผู้ชมนะครับ เล่นแคมป์นิดนึงเพราะว่า ไม่ค่อยถนัดจริงๆ เอื้อ
Mosquito is online. Kill confirmed.
มาอีกตัวหนึ่ง รอรอรอ ตายหรือเปล่า แล้วแบบผมก็ไปฝึกเล่นเคาน์เตอร์2อะไรเงี้ยมาด้วยก็ โอ้โห ยากมาก ยากจริงๆ ใช้เมาส์ก็คือมันใช้ให้มันเก่งมันยากอะสำหรับผมอะคือผมเคยทดสอบนะแบบลองดู KD ระหว่างที่ผมใช้จอย 10 ตากับใช้เมาส์ 10 ตา คือแม่งต่างกันมาก ตอนใช้จอย KD ก็จะประมาณ เท่าไหร่อะประมาณ 3 ขึ้นไปอะไรเงี้ย เฉลี่ย 10 ตา แต่ถ้าสมมติว่า ใช้จอยอะก็คือ 2 ขึ้นไป มันก็พอได้เลยเนี่ยอย่างผมเล่น Delta Ops อะ เอ้ยไม่ใช่ Delta Ops Delta Force อะ ก็พอยิงได้อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้เก่งอะบอกเลยไม่ใช่คนเก่งอะถ้าสมมติว่าผมใช้เมาส์อะ แต่ใช้จอยอาจจะยังพอได้อยู่ ผมรู้สึกว่าผมแบบถนัดจอยมากกว่า เพราะว่าเล่นมานานเล่นมาตั้งแต่สมัย PS3 อะนะ แล้วก็เล่นจอยมาโดยตลอดเลย ช่วงนั้นก็เล่น PS3 PS4 ช่วง PS4 แต่จะเป็นช่วงที่มันยังไม่ cross platform ใช่ปะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นจอยหมดเลย แล้วก็ช่วงนั้นเกมอื่นๆ เกมใหม่ๆ ในสมัย PS4 อ่ะก็คือบน PC อ่ะก็คือไม่มี Aim Assist ต้องบอกเลยนะว่า Aim Assist เนี่ย โคตรของโคตรมีผล ถ้าไม่มี Aim Assist นะ จอยไม่ได้เกิด แต่ในขณะเดียวกันก็ต้อง to be fair เลยก็ต้องบอกคนที่ไม่เคยใช้จอยด้วยว่ามันไม่ได้แบบว่าดูดแบบขนาดนั้นน่ะ มันยังมีจังหวะที่แบบว่าหลุดเป้าอย่างเงี้ย หรืออย่างเช่นแบบว่าเวลาที่เรากำลังเล็งตัวหนึ่งอยู่แล้วศัตรูเพื่อนศัตรูอ่ะมันวิ่งผ่านหน้าจอยเราพอดีอ่ะ มันจะทำให้หลอนเลยนะ แบบว่า เราจะเหมือนโดนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ จากที่เราเล็งตัวแรกอยู่อะกลายเป็นว่ามันมา snap ตัวที่2แทนอะแล้วกลายเป็นว่าเราโดนตัวแรกยิง อย่างเกม Destiny เงี้ย เวลาเล่น 3-3 อะมันจะชอบมีเทคนิคเนี้ย ก็คือเทคนิควิ่งตัดอะ ได้ผลแบบ 100% อะ
Bingo fuel. RTB.
แต่อย่างเมาส์เนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณแบบชำนาญเงี้ย บอกเลยว่าโกงกับจอย ผมว่านะ ได้เปรียบกว่าจอย ถ้าเอาคนที่เล่น เมาส์เก่งๆ มาเจอคนที่เล่นจอยเก่งๆ มีโอกาสที่ คนที่เล่นเมาส์จะชนะคนที่เล่นจอย นะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วย อย่างเช่น no map knowledge อะไรเงี้ย อย่างเช่นคนที่รู้ map มากกว่า รู้มุมยิงอะไรมากกว่า ก็จะมีโอกาสมากกว่า
Friendly mortar strike on the way.
เนี่ยมันมีตรงเนี้ย เฮ้ย <laughs> ต้องดักนิดนึง ต้องดักนิดนึง ปกติผมเล่นจอยผมจะเล่นสายสไตล์แบบ defensive แหละ ดักๆ แคมๆ
Friendly Mosquito deployed. Our counter UAV is active. UAV standing by.
โอ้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  โอ้โห เรียบร้อยครับ แอนไทค่าด้วย จะเห็นว่า sensitive ผมเล่นไม่ได้ต่ำมากนะ แล้วก็เมาส์ที่ผมใช้ก็เป็นเมาส์ผมจำไม่ได้อะ Logitech G500 หรอ จำไม่ได้เหมือนกัน ใช้มานานมาก เนี่ยมันก็จะมีความดุ้งๆงงๆ เนี่ย โอ้โห <laughs> แล้วก็ถ้าผมไปเล่นพวกเซิร์ฟฮ่องกงนะ โอ้โห มันไม่รู้มัน ping หรืออะไร มันยิงไม่ค่อยโดนอะ อันนี้โชคดีได้เล่นเซิร์ฟสิงคโปร์ ping 30 ก็โอเคหน่อย
Moving here. Watch for movement.
รอ
Stun grenade out!
Be advised, UAV is exiting the AO.
ตอนนี้เข้าไปบวกในออฟฟิศไม่ได้นะ โดนดันมาตรงนี้ โอ้วิ่งซ้อนกันมาเลย
Wilson ready to deploy.
โอ้ได้อะไรอะวิลสันด้วย
Friendly UAV on station.
จัดเป็ด กระสุนจะหมดแล้ว อะไรเนี่ย
Friendly Mosquito active. Drone ready.
เยี่ยมเลยครับผม
Hostile UAV in the area.
แต่ว่าพอใช้
Friendly UAV online.
เมาส์เนี่ย เวลา killstreak ที่เป็นวิลสันนะใช้ยากมากเลย เพราะว่า เหมือนเราโดนลด sensitivity ลงไปอะ แล้วแบบเราไม่สามารถปรับ sensitivity ให้มันเท่ากับตอนที่เราแบบเป็นคนเดินเฉยๆอะ มัน น่าจะตั้งใจไม่งั้นมันคงโกงนะดูเลย
Friendly UAV on station. 1 minute remaining.
พอเจอนะก็จะเล็งยากๆหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้วิลสัน ลองดู เนี่ยมันจะ sensitivity mouse sensitivity อ่ะมันจะช้า จะหนีไปไหนครับ ถ้าเจอศัตรูพริ้วๆหน่อยนี่วิลสันผมไล่ไม่ทันอ่ะใช้เมาส์อ่ะ
Friendly mortar strike inbound. 30 seconds remain. Enemies deployed a counter UAV.
ตูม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 อ้าวสวัสดีครับ ไปไหนครับ
Friendly remote turret active. The mission is complete. Good work.
โอเค ก็จบแล้วนะครับ ตานี้ เดี๋ยวเราลองอีกสักตาหนึ่งดีกว่า โอ้ ไม่เร็วเลย ค่า 48 ตาย 7 เอ้า ใครเนี่ย ด่าผมปะเนี่ย <laughs> ลูกที่แอบขยะ มาครับ เรามาอีกกัน สักตาหนึ่งนะครับ โอเค เห็นเขาบอกว่าใช้เมาส์นี่ frame rate นี่มีผลกับเมาส์มากเลยใช่ปะ แบบจะต้องแบบ frame rate เยอะๆ ถึงจะได้เปรียบอะไรอย่างงี้ปะ ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าใช้จอยอะเกิน 60 ก็เล่นได้แหละ เฮ้ยทำไมตอนนี้มันตึงจังวะ โอ้ยยิงไม่ค่อยโดนเลย นี่ผมก็เปลี่ยนปืนนะครับ มาใช้ปืน ใหม่นะครับ ปืน SMG ตัวใหม่ สตาร์วิกอะไรสักอย่าง ชื่อปืนเกมนี้นี่แบบอย่างงงเลยว้า โอเคฮะ point นะครับ ตอนนี้ช่างหัว point กัน เอาให้เมาส์มันแบบชินๆก่อนนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าหลังจากเล่นอันเนี้ย หลังจากทำวิดีโอเสร็จเนี้ย ผมก็ยังคงจะ ไม่เล่นกลับไปเล่น เมาส์นะ ไม่ถนัดอะ ขี้เกียจมานั่งฝึกใหม่เพื่อ การจะเล่นเมาส์ให้เก่งได้นี่แบบ ต้องฝึกเยอะนะ สำหรับผมอะนะ แต่อย่างบางเกมเนี้ย พวกแบบ RPG อะไรเงี้ย พวก Action MMO Shooting อะไรเงี้ย อย่างเช่น First Descendant อะไรเงี้ย ผมก็ใช้เมาส์เล่นนะ ไม่ได้ใช้จอย เหมือนเกมหรือแบบเกมพวกแบบแคมเปญ single player อะไรเงี้ย ผมก็ใช้เมาส์เล่น ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ คือเคยถนัดอยู่พักหนึ่งแล้วก็เลิกไปอะไรเงี้ย แล้วก็แบบไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ UAV
Standing by. Friendly Mosquito deployed.
นี่ก็ ที่ประจำผม
Copy that. UAV is on station.
คือแบบ โอ้ว่ะ <laughs> นี่มาตรงนี้แน่นอน ตูมเรียบร้อย
Friendly UAV online.
แล้วก็แอบนะครับ เฮ้ย โอเค ตกใจ ปืนนี้ก็รีโหลดช้าช้า
Hardpoint relocating. Stand by. Hardpoint compromised. UAV ready to deploy.
คือแบบเวลาศัตรูมีสตาร์ฟข้าง ผมใช้เมาส์ยิงไม่ค่อยโดนเลย อันนี้คือปัญหาหลักเลย
Friendly Mosquito deployed.
เจอศัตรูเก่งๆเนี่ย ADAD มาเนี่ย โอ้โห สู้ยากมาก เราก็ยึดพอยต์กัน เข้ามาในห้องน้ำนะครับ ต้องแอบยิง
Enemies inside the perimeter. Wilson ready to deploy. Drone ready.
เนี่ยนะ โอ้โห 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 อะไรวะเนี่ย <laughs> แต่จังหวะแบบเนี้ยเมาส์ผมจะแบบวืดบ่อยมาก มันก็สนุกอะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน สำหรับผมนะ รู้สึกมันแอบเครียดไปนิดนึง แล้วแบบบางทีเรายิงกับจอยมายิงได้เยอะๆเงี้ย อย่างตาก่อนที่ผมจะมาลองเล่นเมาส์อะ ผมฆ่าเป็น100ตัวเลยนะ แล้วก็พอมาเล่นจอย พอมาเล่นเมาส์ปุ๊บเนี่ย คือหนักเลยแบบ เปลี่ยนไปคนละคนเลยอะแบบ ก็ไม่รู้เลยนะว่าแบบ input device เนี่ยมันมีผลขนาดนี้เลยนะฮะ เกมก็เกมเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด environment เดิม ต่างกันที่ เปลี่ยนอุปกรณ์ในการใช้ คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้นะว่าเอ๊ะเมาส์เนี่ยที่ผมใช้อยู่มันดีหรือยังหรือว่าผมควรจะซื้อเมาส์ที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ยนะหรือท้ายที่สุดแล้วมัน ขึ้นอยู่กับฝีมือ
Enemies inside the perimeter.
ในการเล็งของเราอะไรอย่างนี้
You're halfway to mission complete.
ทำไมยิงไม่ค่อยตาย
Finish it.
แล้วก็แบบตอนมาแรกๆนะโอ้โหหนักกว่านี้แบบ ปุ่มปาระเบิดอยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้เลย ก่อนหน้านี้ก็เล่นแบบมี warm up มาตาหนึ่ง
Hardpoint relocating. Stand by. Friendly mosquito active.
ก็ค่อนข้างสาหัสสากรรจ์อยู่จริง
Hardpoint relocated. Secure the target area. Friendly mosquito deployed. Friendly UAV on station.
ก็โชคดีนะที่ตานี้ ศัตรูอาจจะไม่ได้เก่งมาก ตอนแรกนึกว่ากูว่าโหด เห็นผมตายรัวๆเลย โอ้ย นั่นไงพูดเป็นขัดคำมายิงตอน reload เลยเว้ย
The enemy is in disarray.
ผมว่าเขาชอบจังหวะแบบนั้นเท่าไหร่เลยแบบ
Hardpoint compromised.
ศัตรูแบบ
Secure the area.
strafe มาแล้วยิงไม่โดนเงี้ย เอาจริงทั้งหมดทั้งมวลที่บ่นมาเนี่ย เอาจริงมันก็เป็นที่ฝีมือผมเองนี่แหละ แต่ก็ยอมรับเลยฝีมือเมาส์ผมไม่ค่อย
Confirming next hard point.
เฉยๆ
Stand by.
เรียกได้ว่า อาจจะไม่ได้แบบ noob กากอะไรขนาดนั้น แต่อาจจะแบบ average ละกันแบบทั่วไปอะไรเงี้ย
Enemies inside the perimeter.
แต่อัน นั้นเดินโดนไฟตัวเอง
Hostile cluster mine active. Target area updated. Move to the hard point. Hostile Mosquito is online. Hardpoint compromised. Secure the area.
แต่บอกเลยว่า Aim Assist ของ เกมเนี้ยก็คือช่วยสายจอยได้ค่อนข้างดี ถ้าเป็นเลยพวกแบบแนวแบบ Battlefield อะไรเงี้ย Aim Assist จอยแย่มาก อันนั้นอะสู้เมาส์ไม่ได้ อันนั้นอะบอกเลยสู้เมาส์ไม่ได้เพราะ Aim Assist มันกากมาก ระบบ Aim Assist ของ Battlefield เนี่ย ส่วนใหญ่คนที่เล่นก็จะเห็นเล่นแต่ เมาส์ หรือไม่อย่างนั้นถ้าจะเล่นจริงๆ ใช้จอยเล่นก็ต้องไปซื้อเวอร์ชัน Play 5 อะไรเงี้ย เวอร์ชัน Play 4 อะไรเงี้ย เราจะสามารถเจอคนที่ใช้จอยได้ 100% กัน เพราะว่า Play 5 เนี่ยมันปิด cross-play ได้ไง
UAV standing by. Hardpoint relocated. Secure the target area.
Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online.
Enemies inside the perimeter. Friendly mosquito active. Enemy UAV active.
ยังไม่มีใครมานะ อ๋อ
Friendly UAV online.
Be advised, UAV is exiting the AO.
Hardpoint compromised. Secure the area.
ก็ต้องดักๆหน่อยครับ มาแล้วเหยื่อโผล่มาหนึ่งตัว โอ้
Confirming next hard point.
เกือบล่วง
Enemies inside the perimeter. Wilson ready for tasking.
เกือบ กลับแต่หลับมาได้ <laughs> ไม่ใช่สิต้องเกือบหลับ แต่กลับมาได้แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
Friendly mosquito deployed. Target area updated. Move to the hard point.
ในเมื่อเรา ใช้เมาส์สู้เขาไม่ค่อยได้เราก็ต้องใช้ตัวช่วยนะครับรถวิลสันสีชมพูแจ๊ดๆของผม อย่ามายึดนะมึง ยึดเลยเพื่อน แต่ว่าทีมนี้ตานี้น่าจะชนะอยู่คอห่างซะขนาดนั้น คุณผู้ชมมีอะไรก็ถามมาได้เลยเนาะคอมเมนต์ถามมาได้เลยอ้าวเกิดข้างหน้าอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ ตรงนี้มันเป็นจุดเกิดมันปะวะ
Hardpoint compromised.
โอ้ยหันช้ามาก
Secure the area.
เล่นวิลสันกับเมาแล้วหงุดหงิดถึงว่าผมไม่ค่อยเห็น PC เขาเล่นกันเท่าไหร่ เอาละครับ ก็จบแล้วนะครับ
The mission is complete.
อีกตาหนึ่งพอแล้วผมกลับไปใช้จอยแล้ว
Good work.
ก็คุณผู้ชมมีคอนเลยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะมีความเห็นอย่างไรบ้างกับการใช้จอยกับใช้เมาส์ นะครับบางคนอาจจะสลับกันประสบการณ์สลับกันกับผมก็ได้ก็คือใช้จอยแล้วเล่นไม่ได้เลยแต่ใช้เมาส์เล่นได้ดีกว่าอันนั้นก็นานาจิตตังแล้วแต่ส่วนบุคคลเลยนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันโอเคครับค่า13ตาย8นะครับโอเคโชคดีเลยฝั่งมันไม่เก่งมากนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับหากผู้ชมชอบคลิปสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมีอะไรคอมเมนต์ได้มาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ Arc TJX ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ